ฮุนเซนไม่ทนแล้ว สั่งแบนสินค้าไทย เลิกใช้เงินบาท ด้านแรงงานเขมรร่ำไห้อ้อนวอนกลับมาทำงานในไทย ช่วงนี้มีประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะเรื่องความไม่พอใจ และขวัญกำลังใจของทหารกัมพูชาแนวหน้า ซึ่งส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ชายแดนอย่างมากเลย
ใช่ค่ะ ทหารกัมพูชาแนวหน้ามีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอย่างรุนแรง เนื่องจากหลายปัจจัยที่บั่นทอนขวัญกำลังใจอย่างต่อเนื่อง ประการแรกคือปัญหาเรื่องเงินเดือนที่ไม่เต็มจำนวน โดยพลทหารได้รับเงินเดือนเพียง แปดร้อย บาท จากอัตราเต็ม หนึ่งพันห้าร้อย บาท
นอกจากนี้ยังประสบปัญหาขาดแคลนกระสุน ซึ่งหากต้องการเติมเสบียงก็ต้องพึ่งพาตลาดมืด และที่สำคัญที่สุดคือความรู้สึกว่าไม่ได้รับการดูแลที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเมื่อบาดเจ็บล้มตาย ร่างไร้วิญญาณถูกทอดทิ้ง หรือแม้แต่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือ
สิ่งเหล่านี้ทำให้สภาพจิตใจของทหารย่ำแย่ลงอย่างมาก จนไม่อยากสู้รบ พวกเขาตั้งคำถามว่ารบไปเพื่ออะไร ในเมื่อการเสียสละของพวกเขาไม่ได้นำมาซึ่งประโยชน์ใดๆแก่ตนเองและครอบครัว
แล้วความรู้สึกเหล่านี้ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อพวกเขามองเห็นความเหลื่อมล้ำอย่างชัดเจน เมื่อเทียบกับทหารในหน่วยงาน บี เอช คิว ซึ่งได้รับเงินเดือนสูงกว่าถึง สิบ เท่า มีสวัสดิการที่ดีกว่า และทำงานสบายกว่ามาก
ความไม่พอใจและขวัญกำลังใจที่ตกต่ำถึงขีดสุดนี้ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทหารกัมพูชาตัดสินใจถอยทัพแบบเงียบๆ แล้วก็ทิ้งฐานที่มั่นหลายแห่งบริเวณชายแดน ซึ่งมีประมาณ สิบ จุด การตัดสินใจเช่นนี้ เปิดโอกาสให้ทหารไทยสามารถเข้ายึดพื้นที่ได้มากกว่า ยี่สิบ จุด โดยไม่ต้องมีการปะทะกันเลย
แล้วเรื่องการใช้สนามบินนานาชาติเตโช เป็นเครื่องมือทางการเมืองของรัฐบาลกัมพูชา ประสบความสำเร็จจริงหรือไม่ครับ
รัฐบาลกัมพูชาได้ลงทุนมหาศาลกว่า ห้าหมื่น กว่าล้านบาท ในการก่อสร้างสนามบินนานาชาติเตโชแห่งใหม่ ซึ่งเป็นความพยายามที่ชัดเจนในการเบี่ยงเบนความสนใจของพลเมืองชาวกัมพูชาออกจากประเด็นความขัดแย้งบริเวณชายแดน
แต่แผนการนี้ปรากฏว่าไม่สำเร็จและล้มเหลว สาเหตุหลักมาจากการประเมินสถานการณ์ผิดพลาด โดยกัมพูชาไม่คาดคิดว่าฝ่ายไทยจะเล่นหนักถึงขั้นนำเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก และกริปเป้นมาใช้ ซึ่งทำให้สถานการณ์ตึงเครียดยืดเยื้อ และกลายเป็นบทเรียนราคาแพง
ในช่วงหลังมีความพยายามอีกครั้งในการชักจูงพลเมือง โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดให้หลั่งไหลเข้าไปเยี่ยมชมสนามบินเตโช เพื่อสร้างกระแสและเปลี่ยนโฟกัสของประชาชน แต่การที่ทหารกัมพูชาต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ชายแดนแบบเนียนๆ โดยที่ประชาชนของตนเองไม่ได้รับทราบข่าวสาร บ่งชี้ว่าความพยายามในการเบี่ยงเบนความสนใจนี้ อาจจะยังไม่สามารถปกปิดปัญหาที่แท้จริงที่ชายแดนได้อย่างสมบูรณ์
แล้วคำพูดที่รุนแรงของแม่ทัพภาคที่สองของไทย เป็นการยั่วยุหรือเป็นยุทธศาสตร์ที่เฉียบขาดครับ
คำกล่าวของแม่ทัพภาคที่สองของไทยที่ว่า ถ้ามีทหารกัมพูชาลุกล้ำอาณาเขตเข้ามาวางกระป๋องชาเขียว พลนซุ่มทั้งหลาย มือสไนเปอร์ทั้งหลายจัดการได้เลย ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากบางคนว่าเป็นคำพูดที่รุนแรงเกินไป
อย่างไรก็ตาม จากมุมมองของแหล่งข่าวระบุว่า ทหารเป็นนักวางแผนทางยุทธศาสตร์ ดังนั้นคำพูดและการกระทำใด ๆ ที่ออกมาจากทหารล้วนผ่านการวางแผนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วคำกล่าวนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงการพูดโดยพลคาร แต่เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การสื่อสารที่มีน้ำหนัก และมีความหมายอย่างยิ่ง
วัตถุประสงค์คือ เพื่อประกาศจุดยืนอย่างชัดเจน ว่าประเทศไทยจะไม่ล้อเล่นกับความพยายามในการปลุกกระแสชาตินิยมทางการเมืองของอีกฝ่าย แล้วก็เป็นการส่งสัญญาณที่เด็ดขาดและจริงจังด้วย
แล้วการจำกัดการใช้โทรศัพท์มือถือ และการห้ามประชาชนพูดคุยเรื่องชายแดนในกัมพูชาบ่งชี้ถึงอะไรครับ
ในช่วงต้นเดือนกันยายน มีกระแสข่าวว่ารัฐบาลกัมพูชามีการจำกัดการใช้โทรศัพท์มือถือของทหาร แล้วก็ยังมีการห้ามโพสต์ข้อความที่เกี่ยวข้องกับเผด็จการพื้นที่ชายแดน ที่น่ากังวลไปกว่านั้นคือ ประชาชนชาวกัมพูชาเองก็ถูกห้ามไม่ให้พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับชายแดนด้วยเช่นกัน
มาตรการเหล่านี้บ่งชี้ถึงความพยายามอย่างยิ่งยวดของรัฐบาลกัมพูชา ในการควบคุมการไหลเวียนของข้อมูลข่าวสาร และการรับรู้ของสาธารณชนเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนอย่างเข้มงวด เป็นการปิดกั้นไม่ให้ข้อมูลที่ไม่เป็นคุณต่อรัฐบาล เผยแพร่สู่ภายนอกหรือแม้แต่ในประเทศ
แล้วการถอยทัพแบบเนียนๆของทหารกัมพูชา สะท้อนถึงสถานการณ์ภายในและภายนอกอย่างไรคะ
การถอยทัพในลักษณะนี้เป็นการสะท้อนถึงแรงกดดันและปัญหาที่ซับซ้อนทั้งจากภายในและภายนอกของกัมพูชาอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาขวัญกำลังใจทหารที่ตกต่ำ เงินเดือนไม่เพียงพอ หรือการขาดแคลนทรัพยากร
แล้วการประเมินสถานการณ์ของกัมพูชาที่ผิดพลาดต่อท่าทีของไทยมีผลลัพธ์อย่างไรคะ
ฝ่ายกัมพูชาได้ประเมินสถานการณ์และท่าทีของไทยผิดพลาดอย่างร้ายแรง พวกเขาไม่คาดคิดว่าประเทศไทยจะเล่นหนักโดยการนำเครื่องบินรบที่ทันสมัยอย่าง เอฟ สิบหก และ Gripen มาใช้ ซึ่งทำให้สถานการณ์ตึงเครียดยืดเยื้อ และกลายเป็นบทเรียนราคาแพง
แล้วทำไมทหารกัมพูชาจึงตัดสินใจไม่ปฏิบัติตามคำสั่งและหนีการรบคะ
สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดการขัดคำสั่งและหลีกเลี่ยงการรบ มาจากหลายปัจจัยที่บั่นทอนขวัญกำลังใจและสภาพจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกถูกทอดทิ้ง ปัญหาทางการเงิน ขาดแคลนทรัพยากร หรือความเหลื่อมล้ำภายในกองทัพ
แล้วการที่ไทยสามารถยึดพื้นที่ชายแดนกว่า ยี่สิบ จุด โดยไม่มีการปะทะ สะท้อนถึงความสำเร็จของยุทธศาสตร์ไทยอย่างไรคะ
นั่นเป็นผลโดยตรงและเป็นรูปธรรมของยุทธศาสตร์ที่วางแผนมาอย่างดีของประเทศไทย ซึ่งการบริหารจัดการความขัดแย้งที่ชาญฉลาดทำให้บรรลุเป้าหมายโดยไม่มีการสู้รบ
แล้วความเหลื่อมล้ำภายในกองทัพกัมพูชา ระหว่างทหารแนวหน้ากับหน่วยงาน บี เอช คิว ก่อให้เกิดปัญหาอะไรบ้าง
ความเหลื่อมล้ำนี้ปรากฏชัดในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเดือน สวัสดิการ แล้วก็สภาพการทำงาน ซึ่งมันก็ส่งผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพการรบ และความภักดีของทหาร ซึ่งท้ายที่สุดก็นำไปสู่การไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง การถอยทัพแบบเงียบๆ และก็การทิ้งฐานที่มั่นหลายแห่ง
สุดท้ายนี้ ความพยายามของกัมพูชาในการปลุกกระแสชาตินิยมบริเวณชายแดนทำไมถึงล้มเหลว
ความล้มเหลวนี้มาจากปัจจัยหลายประการที่ผสานกัน ไม่ว่าจะเป็นขวัญกำลังใจทหารที่ตกต่ำ การประเมินท่าทีไทยผิดพลาด ความพยายามเบี่ยงเบนความสนใจล้มเหลว แล้วก็มาตรการจากไทย
ก็ต้องมาดูกันต่อนะคะว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นยังไงต่อ
ใช่ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคน สวัสดีครับ